ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
วันนี้นะคะมาพบกับช่อง
มามี
Mommy Channel นะคะ
เจนี่
วันนี้ก็มาพบกับใน คลิปของผัวเมียคุยกันนะคะ วันนี้มิวก็จะมีคำถามมาถามพี่เบิร์ดนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคำถามที่อาจจะแทนใจหลายๆคนนะคะสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเนาะวันนี้มิวก็อยากจะมาถามคำถามเกี่ยวกับว่า
Whenever you tell me I'm pretty, that's when the hunger really hits me. Your little heart goes pitter patter. I want your liver on a platter. Use your finger to stir.
เซ็กที่ดี เซ็กที่ทำให้ผู้ชายติดใจ อันนั้นน่ะ คือต้องเป็นเซ็กแบบไหนอะต้อง feel ประมาณไหนต้องเป็นผู้หญิงประมาณไหนที่จะทำให้ผู้ชายแบบติดใจดึงดูดแล้วแบบไม่อยากให้ผู้ชายไปไหน
เซ็กอะไร
อ่ะเนี่ยแหละคำถามนี้แหละที่อยากจะถาม
ฮะเซ็กที่ดีเหรอก็บอกแล้วว่าเซ็กที่ดีอะมันมีอยู่สองอย่างกับเซ็กที่ติดใจมันมีอยู่สองอย่างเซ็กที่ลีลากับเซ็กที่ เขาเรียกอะไร virgin นะ
ทำไมต้อง virgin อ่ะ
virgin นะ virgin มันก็จะฟิตไงฟิต
แล้วทำไมผู้หญิงที่แบบ
นมนมรู้จักนมไข่ดาวไหมเคยเป็นไหมนมไข่ดาวห
ก็เป็นอยู่ทุกวันนี้
รือเกิดมานมเหี่ยว
<laughs> ก็ทุกวันนี้ก็เป็นนมไข่ดาวอยู่
ใช่เหรอแน่ใจอ่ะเปิดได้ดู
ใช่เปิดได้ดูได้ปะล่ะ
เออไข่ดาวที่ไหนไข่ดาวต้องแบบตึงเคยเห็นนมบางแบบไหมใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่เล็กเหมือนไข่ดาวเหรอ
ไข่ดาว ไม่ เล็กเล็กก็เหี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่เล็กก็เหี่ยว
<laughs> เฮ้ยมันก็ไม่ได้เหี่ยวแม่เขาเรียกว่านมคอยได้ที่
เล็กก็เหี่ยว เซ็กที่ดีก็อยู่ที่ลีลาบางทีบางผู้หญิงผมเคยเจอนะเนี่ยพอไปเล่าเรื่อง
เคยเจออ่ะเคยเจอก็ต้องมาแหละก็ต้องเป็น
เวลา เล่า
case study
อดีตเดี๋ยวก็งานเข้าอีก
ก็ต้องเป็น case study แหละเอาว่ามา
เพราะเคยเจออยู่อะว่าผู้หญิงแบบลีลาเด็ดเวลาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมันจะเป็นแบบว่าจังหวะของผู้หญิงเองเวลาแบบอึ๊บแล้วผู้หญิงรับพอดีอย่างเงี้ยปั๊บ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 
โอ้ ก็คือช่ำชองในระดับหนึ่ง
เออช่ำชองช่ำชองแล้วเรียกว่าเซ็กที่ดี
อ่ะ
เออเซ็กเด็ดนี่ก็แบบนั่นแหละครับท่านผู้ชม virgin อะไรอย่างงี้ผู้หญิงที่แบบว่ายังไม่ผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย
เอาแล้วถ้าให้เลือกได้ระหว่างเซ็กที่ดีกับเซ็กที่เด็ดล่ะ
อุ้ยเรื่องเด็ดดีกว่าเด็ดหายากกว่าดีนี่ก็อายุมากก็คนอายุมากๆก็จะเด็ดนะเพราะว่าประสบการณ์เยอะ
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้คนที่แบบมีผัวเดียวเมียเดียวแล้วจะรู้ได้ไงว่า ยังไงคือเซ็กที่ดีอะไรคือเซ็กที่เด็ดแล้วถ้าคบกันไปนานๆล่ะ
<laughs> โอ้เขาก็สอนกันเองสิพอเด็ดแล้วก็มาดีพอดีแล้วก็
อ้าวเหรอไม่เคยเห็นสอนเลย
<laughs> เอา
หรือว่าทั้งไม่ดีทั้งไม่เด็ดก็เลยไม่ต้องสอนอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า โอ้ยของเรามันแค่สะกิดก็รู้ใจ
สะกิดกันรู้ใจไม่เคยรู้อะไรด้วยเลยนะ
เออ เออ
อ่ะแล้วคือแบบไหนที่เรียกว่าพอดีแบบไหนที่แบบ
มัน
สามารถที่จะดึงดูดใจได้อะที่แบบ
มัน มันไม่มีคำว่า มันไม่มีคำว่าพอดีเรื่องของเซ็กมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วมันเป็นเรื่องที่กว้างมาก
ใช่เหรอกว้างมากเหรอ
ใช่เพราะว่าเซ็กของแต่ละคนอะอะไรที่ว่าเด็ดอะมันไม่เหมือนกัน
อะไรอย่างนี้
บางคนเนี่ยมันเด็ดที่อะไรอะเด็ดที่ หลายๆอย่างอ่ะมันไม่ได้จำเป็นต้องคำว่าลีลาเสมอไป
เอาแล้วอย่างนี้ถ้าที่ผู้ชายไปซื้อกินเนี่ยได้แบบดีหรือได้แบบเด็ดอะ
ที่ผู้ชายได้แบบแก้ขัดเนี่ย
อ๋อมันไม่มีดีไม่มีเด็ดเหรอ
<laughs> ไม่มีดีไม่มีเด็ดหรอกหายากมันเป็นหนึ่งในตองอูเรื่องพวกเนี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อหนึ่งในตองอู
ใช่
อ่ะแล้วถ้าผู้หญิงที่ได้มาไม่ดีไม่เด็ดอ่ะก็คือไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือจบไปเลยอย่างนั้นเหรอ
ไม่ดีไม่เด็ดก็ทำทำแล้วก็เสร็จเสร็จไปไงจะเอาดีเอาเด็ดแบบไหนอะจะดีเด็ดลีลาเหรอ
อ๋อ ก็ไม่รู้ไงก็คือความหมายของพี่ที่ว่าพี่ว่าดีว่าเด็ดอ่ะ
เอา
ต้องแบบไหนมันเสียงมันอู้มันไม่ได้ยิน
เออดี ดีก็ต้องลีลาไงลีลาดี
เบอร์ไหนวะต้องเบอร์ไหน
เด็ดก็ต้องอยู่ที่จิมิจิมิเด็ดนู่นนี่นั่น virgin ไงโหต้องให้บอกอีกเรื่องพวกเนี้ย
เออเหรออย่างนั้น้เหรอ
โอ เออผ่านมาตั้งเยอะ
เอาผ่านมาตั้งเยอะก็ไม่ก็อาจจะเคยดีแต่ก็ไม่เคยเด็ดในสายตาใครไงก็เลยอยากรู้ว่าที่เด็ดคืออะไร
นะ นี่ไม่เด็ดในสายตาใครเด็ดในสายตาเรา
ไม่จริงอ่ะ
จริง
ไม่จริงเลย
จริง
<laughs> วันนี้นะคะมิวก็อยากรู้แค่หัวข้อนี้แหละว่าเซ็กที่ดีคืออะไรนะคะก็คือสรุปสั้นๆก็คือเซ็กที่ดีก็คืออาจจะเป็นแบบ first impression มาแบบว่าของใหม่ ของที่แบบ น่าทนุถนอมอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นนะคือเรียกของดีใช่ไหมของดีที่หายากแต่ของเด็ดเนี่ยก็คือ rare item ก็คือผู้หญิงก็ต้องผ่านงานมาพอสมควรใช่ป่ะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ถึงจะแบบช่ำชองในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอน
แต่ทุกวันนี้มิวอยู่กับพี่เบิร์ดมามิวก็ไม่รู้ว่ามิวดีหรือมิวเด็ดอันนี้ก็ไม่ชัวร์นะ <laughs> แล้วสรุปว่าหนูดีหรือหนูเด็ดอ่ะ
ทั้งดีทั้งเด็ดเลย
เอาให้จริง <laughs> เอาพูดแล้วพร้อมหน้าให้มันคือความจริงพูดแล้วพร้อมหน้าด้วย
แน่นอน ดีทั้งเด็ดทั้งดีทั้งเด็ด
อ่ะอันนี้ก็ไม่รู้ไม่ได้ confirm หนูก็ไม่สามารถ
หาหา เดี๋ยวอยากรู้ไหมทำโชว์เลย
<laughs> อันนี้มิวก็ไม่สามารถ confirm ตัวเองได้ว่าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อาจจะรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะคะก็สำหรับใครผู้ชายคนไหนที่ดูคลิปนี้จบนะคะก็ลองมาคอมเมนต์บอกมิวทีก็ได้นะคะเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะว่าเซ็กที่ดีคืออะไรเซ็กที่เด็ดคืออะไรหรือว่าผู้หญิงที่ดีหรือผู้หญิงที่เด็ดสำหรับคุณแต่ละคนอะคืออะไรเนาะเพื่อจะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้ให้คนอื่นได้รับรู้ไปพร้อมๆกันนะคะหรือหากว่าผู้หญิงคนไหนนะคะคิดว่าตัวเองเด็ดมีอะไรเด็ดนะคะก็ลองคอมเมนต์มาดูเผื่อที่บางคนที่เข้ามาดู ในคอมเมนต์หรือว่าดูคลิปนี้จบจะได้เลื่อนไปดูเฮ้ยหรือบางทีเราอาจจะมีของดีอยู่ในตัวของเด็ดอยู่ในตัวจะได้งัดออกมาใช้กันนั่นเองนะคะก็ลองมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็แชร์กันใต้คลิปนี้นะคะวันนี้มิวกับพี่เบิร์ดก็ขอลาไปก่อนนะคะอาจจะไม่ได้เป็นกูรูที่รู้ 100% นะแต่ว่าอยากจะมาแบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆหรือว่าความรู้ในแบบของเราเล็กๆน้อยๆให้คนอื่นได้ฟังกันเท่านั้นเองนะคะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มิวด้วยนะคะวันนี้มิวกับพี่เบิร์ดไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ